สวัสดีครับ พบกับรายการ ร้ายสาระอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มีสาระลายๆขี้โม้ขี้โม้นะฮะ <laughs> มาเล่าสู่กันฟังนะฮะมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะฮะ สำหรับขุนเขี่ยนะฮะเขี่ยกองประคองชีพนะฮะ แล้วก็ใครที่ ต้องการ หาที่พึ่งทางใจนะฮะ ต้องการพระเครื่องที่ราคาไม่ได้สูงมากนะฮะ ราคาหลักร้อยนะฮะแต่พุทธคุณนี่หลักล้านแน่นอนนะฮะ วันนี้ก็จะมา นำเสนอนะฮะ อันนี้เขาเรียก พระ เนื้อผงน้ำมันนะฮะพิมพ์นาคปรกนะฮะพิมพ์นาคปก นะฮะนาคปกเนี่ยนะครับ นะฮะวัดพระพุทธบาท นะฮะสระบุรีปี 2521 นะฮะอันนี้ ลักษณะเนื้อผงน้ำมันก็จะเป็นมันๆอย่างนี้แหละดูง่ายๆนะฮะ ฟืบอย่างนี้นะฮะ พิมพ์ห้าเหลี่ยมฟึบฟึบอย่างนี้นะฮะนาคปกก็นี่แหละ นะฮะ ไม่ใช่ โพปกนะปกโพไม่ใช่นะอันนี้คือนาคปกนะฮะ ส่วนพิธีการจัดสร้างเขาสร้างขึ้นนะฮะสร้างขึ้นเนี่ย ปี 2521 นะฮะ เป็นพระที่พิธี ใหญ่ นะฮะ พิธีใหญ่ มากพิธีหนึ่งนะฮะ ส่วนเกจิ แล้วก็เกจิที่เข้า ร่วมปลุกเสกก็เยอะเหมือนกันนะฮะหลักๆนะฮะก็จะเป็น หลวงปู่โต๊ะวัดประดูชิมพลีนะฮะหลวงพ่อกวยชุจุนตโล นะฮะวัดบ้านแคหรือวัดโคสิตารามนะชัยนาทนะฮะแล้วก็หลวงพ่อตามวัดมะขามเรียงอะไรก็ประมาณนั้นนะฮะเนี่ยเรียกว่า พระ ถึงจะไม่ได้ปั๊มชื่อว่าเป็นหลวงพ่อนั้นหลวงพ่อนี้นะฮะแต่ก็ถ้า มีรายนามที่ท่านเข้าร่วมปลุกเสกพุทธคุณ ก็ไม่ได้กว่า กันไปแน่นอนนะครับเพราะ ท่านก็คงจะเมตตาปลุกเสกให้เหมือนกันหมดนะฮะ อย่างนี้นะฮะ ดูสีนะฮะ สีก็จะออกช้ำๆมันๆหน่อยนะฮะส่วน ถ้าเราใช้กล้องส่องดูเลยนะฮะมันจะมีรายละเอียดของเกล็ดนาคนะครับ รูปร่างหน้าตาพระอะไรอันนี้อาจจะโดนมือสัมผัสหน่อยนะฮะเพราะว่ามันอยู่ในกอง <laughs> ขุนเขี่ย ขุนเขี่ยกระบี่เดียวดายนะฮะข้างหลังก็จะเขียนว่า วัดพระพุทธบาทนะสระบุรีนะ2521นะฮะ2521 21หรือ20วะ 21นั่นแหละราวๆนี้แหละฮะ ไม่ได้ใช้กล้องส่องดูนะฮะ ส่วนราคาเนี่ยก็ยังอยู่ที่หลักร้อยอยู่นะฮะก็เป็นพระที่มีศิลปะ นะทั้งมวลสารในการจัดสร้าง วัตถุประสงค์ในการสร้างนะฮะ เกจิที่เข้าร่วมเสกนะฮะรูปแบบศิลปะในการออกแบบนะฮะแล้วก็ขนาด ก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปนะก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปก็พอดีพอดีแหละฮะแต่ส่วนมากก็ แล้วแต่ชอบนะฮะถ้า พุทธคุณนี่ก็แน่นอนนะฮะสำหรับใครที่ต้องการเอาไป เสาะแสวงหา นะฮะในการ บูชานะฮะเอาขึ้นติดรถ ติดบ้านติดเรือนแขวนคล้องคอเลี่ยมทองได้สบายเลยแบบนี้ <laughs> คือเราไม่ต้องใช้ งบประมาณเยอะนะฮะ เราก็ไม่ต้องใช้งบประมาณเยอะเนี่ยเป็นพระหลักร้อยพุทธคุณก็หลักล้านได้เหมือนกันนะฮะอ้าวสำหรับขุนเขี่ยนะ <laughs> ขุนเขี่ยเขี่ยกองประคองชีพนะส่วนมากก็จะเขี่ยหาพระลึกกันนะเขาก็จะเขี่ยทิ้งเขี่ยทิ้งนั่นแหละ แต่เราถ้าไปเขี่ยเจอนะฮะ ถ้าไปเขี่ยเจอ ถ้าไปดูในเห็นในกองหรือเห็นในแผงพระทั่วไปนะฮะ ให้เราสังเกตตรงพศนะฮะ ให้พศลึกๆไว้เพราะว่า วัดพระพุทธบาทเนี่ยมีการสร้างทุกปีสร้างทุกปีสร้างหลายวาระนะฮะก็อาจมันก็หลายปี12 14 18 2021อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ25ปี25ก็ยังมีนะฮะก็ดูพศไว้นะฮะก็เลือกพศไว้นะฮะเกจิอยู่ใน เกจิอยู่ใน อะไรเกจิ อ้าวหลงซ้ำ <laughs> ข้อความเข้าไปโอ้ย มีแต่คนมา จะขอเช่าเนี่ยปิ้งปังปิ้งปังลืมซ้ำอ้าว นะฮะถ้าเราเจอในแผงพระนะทั่วไปถ้าราคาไม่สูงมากนะฮะ200-300นะฮะหรือองค์ละ100อะไรประมาณเนี้ย ก็สามารถที่จะเช่าบูชา มาได้นะฮะแต่ถ้าจะให้ไปเขี่ยกอง3องค์ร้อย <laughs> องค์ละ40 บาท3องค์ร้อยองค์ละ50 บาท2องค์ร้อยเนี่ยยากนะฮะ <laughs> ทุกวันนี้ ดูกองดูใน กองที่เขาเขี่ยเราไปเป็นขุนเขี่ยอย่างเงี้ยจะไปเจอ แบบ ได้เลยเนี่ยยากมากนะฮะขนาดว่า ไม่ใช่พระหลักอ่ะ ไม่ใช่พระหลักนะครับเป็นพระแบบย่อยทั่วไปก็ยังมีเก๊เลย <laughs> เจอยากมากนะก็จะไปฝัน มันคงเจอยากนะฮะเพราะว่าไปเดินสนามมาเพราะทุกวันนี้ สื่อนะฮะสื่อออนไลน์นะสื่อในการค้นหาข้อมูลเนี่ยมันกว้างมากนะฮะดังนั้นพระแท้เนี่ยค่อนข้างที่จะหายากนะฮะ พระใหม่ๆเนี่ยก็ยังมีเก๊เลยนะฮะโอเคจำรูปแบบไว้นะฮะ ก็สำหรับ รายการไร้สาระก็มีเรื่องร้ายๆมาขี้โม้ไว้เพียงเท่านี้นะฮะเอากับ พระเนื้อผงน้ำมันพิมพ์นาคปรกนะฮะ วัดพระพุทธบาทสระบุรีปี 2521 นะฮะก็ ขอจบ รายงานเพียงเท่านี้จบข่าวเอาไว้ <laughs> โอเคครับผมสวัสดีครับ